โอเคครับ นี่คือวิธีการโอนข้อมูลเครื่อง OPPO นะครับ นี่เครื่องเก่า นี่เครื่องใหม่นะครับ เราจะทำการโอนข้อมูล
โอ้ลบหลู่ปู่แหละ
นะครับ โดยใช้โปรแกรมของ OPPO เอง
ฮะสุดหล่อเป็นเพราะอะไร
นะครับ แอปที่มากับ
เป็นเพราะ
OPPO
เป็นเพราะอะไร
เซ็ตค่าปุ๊บต้อง restart
อ๋อ อุ๊ย
นี่ครับ OPPO เครื่องเก่าเราเข้าโปรแกรมโคนตึ้งตัวนี้ขึ้นมาใช้ Wi-Fi ชื่อเดียวกันนะครับ บอกว่านี่คือ
ไม่ต้องเก็บหรอมั้งเนาะ
เก็บไว้
อุปกรณ์เก่า
อันนี้มันของแถม
เดี๋ยวได้เกม
ขณะใช้แอป
เกมอะไรนะ เกมกระเป๋าเหรอเกมแก้วน้ำ
เฉพาะครั้งนี้นะครับ
แก้วน้ำกากมากเลยเป็นพลาสติก
เผื่อพรุ่งนี้เปิดไม่ติด
โอเคมาที่เครื่องใหม่ครับนี่เครื่องใหม่ครับ
เปิดฝา
ชื่อ Wi-Fi ชื่อเดียวกัน
จู่เครื่องดับเองเลยนะ
มาที่แอปโคลนของ OPPO ครับแอปโคลนครับเข้ามานี่ นี่คืออุปกรณ์ใหม่นะครับ ก็อนุญาต
OPPO เหมือนกัน
เป็น OPPO นะครับเรียวมือตรงนี้เลือก OPPO นะครับ จุ๊บ โอเคเราทำการนี้สแกนครับ
OPPO
โอเคเชื่อมต่อเรียบร้อย ตัวนี้คือรอ การโอนถ่ายข้อมูลนะครับ เลือก
เชื่อมเองเนี่ยพี่
Open
กำลังส่งอยู่เลย เนี่ย ถัดไป
ครับมาดูครับ ก็เราจะเลือกอะไรบ้างครับอะไรมานี้ อะไรมานี้ครับเสร็จแล้วก็ ยกเลิก เราเลือกทั้งหมดเลยครับแล้วก็ทำการ กด ถัดไป ปึ๊บปึ๊บเนี่ยเรากดทั้งหมดเลยเข้าใจ นะครับเป็นลัง
โอ โอ
เริ่มการโอน นี่ครับต้องใช้ Wi-Fi เดียวกันนะครับ
โอ้ซื้อ
ตอนนี้กำลังซิงข้อมูล
เครื่องเก่าจอเหลืองโคตร
อย่า
เอาเหลืองครับ
กิ่งเลย
นี่กำลังซิงข้อมูลอยู่นะครับ นี่ครับ
ยากเลย
อันนี้กำลังส่งนี่กำลังรับครับนี่เครื่องเก่าเครื่องใหม่ครับ
เออ ทำไมมันคนละสีวะโอ้
โอ้มัน error อีกแล้วอ่ะโปรแกรมน่ะ
โปรแกรมอะไรอ่ะ
สแกนหน้า
ทำไมมันคนละสีอ่ะ
ก็อันนี้ Super AMOLED อันนี้
เหมือนที่กิ่งว่าจอเหลืองมาก
ไม่รู้อะไร AMOLED ไม่ใช่มันเหลืองที่ฟิล์ม
เหรอแต่มันเหลืองจริงว่ะ
ฟิล์มบองเอาลอกใหม่ก็หายแล้ว
เหรอ
ให้เปลี่ยนฟิล์มใหม่ซะนะ
เออ
ตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนนี้กำลังไม่ว่าง
งั้นนบดูให้นะ
เซิร์ฟเวอร์ปกติไหม
ทีแรกมันก็ได้แล้วนะ
ตอนนี้ครับ
กระดอกระดิ่ว
80% แล้ว
เท่าไหร่
ที่เดอะมอลล์ขาย600แต่ที่มหาชัยขาย400
อืมใช่ มองเต้ก็ขาย 400
อุ้ยโอ้
ร้อยแล้วครับเรียบร้อย
เร็วมากทำไมอันนี้เสร็จเร็วกว่าอันนู้นวะ
กดเสร็จสิ้น
600มันแพงไปราคาจริงมัน 450 หรือ 530นี่แหละประมาณเนี้ย
เรียบร้อย กดทำต่อ เสร็จสิ้น
มันที่เซ็นทรัล
เรียบร้อยเอาข้อมูลเหมือนกันไหมดูดิ
มาขาย460
เออนั่นแหละถือว่าถูก
โอ้ ลบไปทำไมอะ
ของปลอมเปล่า
จริงดู
บอก
มันสแกนได้อยู่
รอก่อนนะ
เอ๊ะ
รอก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน
สแกนได้ก็แพง
อะไรวะโอ้เนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้ป่ะ
เออทำไมเป็นอย่างนี้วะ
แผนกไอทีค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
อันนี้คืออะไร
จ้า ค่ะ
มาแล้ว
อืมเนี่ยมาละ
เช้าก็เห็น
เอาอย่างนี้ ครบไหมแอปเอิบหน้าเหมือนกันไหม
เดอะมอลล์ว่างเว้ยว่างเอาพี่ถอยรถเข้าแล้ว
ว่าไม่
เหมือนกันไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดู แล้วไงต่อ
ยอมรับยอมรับ
เข้า user ได้แต่เข้า
เนี่ยนะ
password ไม่ได้
ตกลง ไปไหม
ทั้งสองเลยเหรอ
ดัดใจเลย
พี่เปิด support มา
อ๋อถ่าย
ได้ไหม
ถ่ายอยู่ครับ
เดี๋ยวหนูให้เขาเช็คให้
อืม
รูปภาพมาหมดไหม
อืมน่าจะหมด
เข้าโปรแกรมเนี้ยรหัสเนี้ยของแผนกเนี้ยไม่ได้
ไอคอนมาเหมือนกันไหม
เออเหมือนโอ้
หน้าจอเหมือนกันไหม
โอ้แต่หน้าจอมันชัดมากเลยโอ้
ก็
อันนี้ฟิล์มเฟิร์มติดหมดแล้วเหรอ
password
เช็ดหมดแล้ว
แต่ว่า user มันน่าจะใช้เหมือนเดิมนะ
อ่ะแล้วลายอยู่ไหนวะ หาลายไม่เจอ
เออ user LM LMS เออพี่เปิดให้หนูหน่อยว่าเข้าโปรแกรมนี้ไม่ได้
อ้าวไม่เห็นมีลายโอ้
เดี๋ยวหนูให้พี่เขา
ลายอยู่ไหนวะหรือว่าเอาหาไม่เจอ
จ้า
จอมัน
แล้วอะไรอองอยู่ไหนนี่ไง
ก็เหมือนกันนี่หว่า
เหมือนกันเลย
แต่ลายมันไม่เห็นมาเลยโอ้
ลายต้องเอาออกมาหรือเปล่าวะ
ลืม password
ไม่มีนะ
โอ้ต้อง
เปลี่
ทรัพย์สินอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวนะ
เออ
ยนกล้องไปอยู่ตรงกลาง
มันไม่มีลายโอ้
message อันนั้น
ทำไมแอปไลน์ไม่มาเหรอ
จริง
เออ
อารมณ์ต้องติดตั้งแล้วมั้ง
เอ้ยมันเปลี่ยนกล้องไปอยู่ตรงกลางนะปกติมันอยู่มุม
ใช่
อืม
เอาเราจะทำการเอาแอปไลน์